สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์นักเรียนวัดอุดมรังสีนะครับว่าหนึ่งเมนูที่ดีที่สุดนะครับของร้านกาแฟข้างหลังนี้ จะเป็นเมนูอะไรไปสอบถามนักเรียนกันครับไป
ชอบที่สุดต้องให้นมสดสตรอเบอรี่ค่ะ
ชาไทยค่ะ
ชาไทย โกโก้ อันนี้คือกินประจำเลย
ประจ
ชอบที่สุด
นมสดสตรอเบอรี่ค่ะ
นมสดสตรอเบอรี่โอ้โห น่ากินมากครับ
เรนโบว์โซดาครับ
เรนโบว์โซดา
เรนโบว์โซดาเหมือนกันครับ
เรนโบว์โซดา
ชาเขียวครับ ชมพูค่ะ
นมชมพูโอ้โห
นมเย็นครับ
นมเย็น เย็นแค่ไหน
เย็นมากเลยครับ
เย็นมาก เพราะอะไรครับทำไมถึงชอบนมเย็นเมนูนี้
มันหวานกลมกล่อมลงตัวครับ
โอ้ยหวานกลมกล่อมลงตัว
เรนโบว์โซดาค่ะ ชาเขียวค่ะ
ชาเขียวเพราะ
ชาเย็นปั่น
ชาเย็นปั่นอ้าวแล้วทำไมไม่ปั่นอ่ะ
เพราะว่าเครื่องปั่นพัง
อ๋อเครื่องปั่นปั่นอุ้ยน่าสงสาร
สปอนเซอร์เข้า
อ่ะอีกคนนึง
ก็เหมือนกันนะครูกินด้วยกัน
เหมือนกัน
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
บลูเบอร์รี่โซดา
บลูเบอรี่โซดาอันไหนดูดูหน่อยสิโอ้อร่อยไหมนะเมนูนี้
นี่แหละครับแดงโซดา
แดงโซดา
ผมชอบชาดำ
ชาดำแต่วันนี้กิน
ชาไทย
ชาไทย
สตรอเบอรี่โซดาครับ
สตรอเบอรี่โซดาไหนอันไหนดูหน่อยสิโอ้โหอร่อยไหมครับอากินโชว์ไปคำหนึ่งอืมเป็นไง
สดชื่นครับ
สดชื่นหนึ่งเมนูที่ชอบที่สุดของร้านนี้ครับ
ส้มโซดาครับ
ส้มโซดาอันไหนขอดูหน่อยโอ้โห
ชาเขียวครับ
ชาเขียว
นมสดสตรอเบอรี่ครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะออกรสเปรี้ยว
อ่า
อ่ากลมกล่อมอร่อยมันเข้ากันได้ดีกับนมสดนะครับผม
อุ้ย
อ่าต้องให้นายด้วย
อ่ะหนึ่งเมนูที่ชอบที่สุดของร้านนี้ครับ <laughs>
เรนโบว์ค่ะแดงโซดาค่ะบูฮาวายค่ะบูฮาวายค่ะบูฮาวายบูฮาวายค่ะเรนโบว์
อะ
เรนโบว์โซดาชาเขียวครับ
เฮ้ย <laughs>